น้องณิชาล้างรถจ้ะทุกคน ให้ล้างรถ <laughs> ให้ล้างรถ ได้โอกาสเล่นน้ำซะเลย ระวังลื่นนะลูก ระวังลื่นนะคะ ล้าง โอ้ย ล้างข้างหน้าด้วย อย่ากด อย่าฉีดอย่างนั้นสิลูก น้องณิชาฟังแม่ไหม ล้างทางนี้ด้วย ดูใส่รองเท้าค่ะทุกคน <laughs> รองเท้าได้ใส่ โอ้ยหนอ เอาไป ไหน ไหนคะ อย่าให้ไปช่องนะ ระวังลื่น ล้างรถยังไงคะ ก็ฉีดน้ำใส่เฉยๆเหรอ น้องณิชาต้องลูบออกด้วย ลูบฝุ่นออกด้วย
อยากไปกิน
ถอดรองเท้าไหมลูก ถอดรองเท้าไหม
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่ลื่นไงคะ
ไม่จอด
ถอดรองเท้าจะได้ไม่ลื่น
ได้โอกาสอาบน้ำอยู่
ถอดรองเท้าจะได้ไม่ลื่นค่ะ โอเค อย่าไปฉีดเล่นข้างนอก มันจะโดน รถลุง มาค่ะ โอ้โห ตรงนี้ลื่น
ไม่
ตรงนี้ลื่น
ตรงนี้ก็ด้วย กินเลย
อย่าเอาเข้าในนี้สิ อย่าเอาเข้าไป ก็ล้างข้างนอกก็พอ ฉีดแค่ข้างนอกลูก
ไม่ใช่
จะได้เรื่องไหมเนี่ย จะได้เรื่องหรือมีเรื่อง <laughs> ไม่ให้เอาเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวรถจะพัง มันจะมีเรื่องแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้เรื่องแล้ว จะมีเรื่องแล้ว คุณแม่ให้ล้างรถนะคะ อยากล้างรถกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็อนุญาตให้ล้าง แล้วเสร็จแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ
ยัง จะเล่นน้ำต่อ
ล้างรถเสร็จยังคะ
ยังไม่ล้างเยอะหรอกจะเล่นน้ำ
จะเล่นน้ำ
โอ้ละนี้โอ้ละนี้โอ้ละนี้
เอาบั้งไฟบั้งไฟอีหยังเกาะ
บนดังไฟเย็นหกเข้ามาวันนั้นวันเย็นหกจุดบังไฟใจคนมันจุกอ่อนมันฟ้าให้คนมันจุก แค่ที่ใจกันตัวโอ้โหยิ้มตัวมันนี้อ๋ออ๋อ อ๋อ บนบังไฟแล้วหาว่าบนน้ำบนเย็นหกจำไฟแล้วคนมัน
ร้องดีๆ
ฟ้าให้คนมันตก แพ้สู้ใจกับตัวตัวกุยอุ้ยทิ้งตัวหมดเลยโอ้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 
เอาห้อยใจบั้งไฟแสนนำ
บอ
มีคือสมาบอคักบอแน่แท้
หลังบ่เป็น
สาวยโสธรเด้
สายสันทอนใจหอมอยู่นั่น
เอาต่อต่อต่อ
บุญดังไฟใจหกก็มาหุ่นนั้นหุ่นเดิมดูเริ่มไว้ไว้หุ่นตกโอ้ยว่าไว้หุ่นตก
อยากผูกหัวใจเร็ว
แม่หวยออกที่ชุดแม่ค่ะ70นะคะ
โอ้ยผู้ใดได้ยินแล้วก็ซื้อเอาเด้อ <laughs> เพราะมันออกอีหลี <laughs> โอเค
ตดแป๊บ อาบน้ำไปด้วยเลย ถูสบู่ น้ำตาลมาหรือเปล่า
น้าตาลให้ไปตอนบ่ายโมงค่ะ ก็น้องณิชาล้างรถเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวไป
หนูนอนค่ะ
วันนี้วันเกิดใครคะ
ตั้งไหน
วันเกิดคุณตาแหงง เดี๋ยวเราจะไป
คุณแม่คะหนูว่าไม่ต้องอาบน้ำเลยมั้งคะ
ค่ะ ทำไมคะ
นี่อาบน้ำข้างนอกแล้วค่ะ
ว้าย สบู่ก็ยังไม่ฟอกสบู่เลยฟันก็ยังไม่แปรงเลย
ไม่ต้องฟอก
นี่เดี๋ยวเพื่อนๆรู้หมดเลยนะ น้องณิชาแบบว่าไม่ฟอกสบู่ไม่แปรงฟันอ่ะ
เกียด
โอเค ไปล้างพรมคุณแม่ด้วย คุณแม่เอาพรมออกมาล้างด้วยค่ะ ไป
ไหน
นั่นไงคะ ตากไว้ มา คุณแม่จับ
หนูอายพ่อไม่กล้า
มามา มา จะได้ไม่ลื่น
ไม่กล้า
น้องณิชา ฉีดล้างพรมค่ะ
อุ้ยคุณแม่วางพ่อหน่อยหนูอายหนูพ่อ
พรมมีแต่ฝุ่น มันโดนไหมคะ น้ำโดนไหม น้ำไม่โดน ต้องอย่างนี้ โอเค ต้องอย่างนี้ค่ะ
ยอปล่อยได้แล้ว ปล่อยได้แล้วแม่
อย่างนี้
ปล่อยปล่อยเราทำเองนะ
อย่าฉีดไปทางนู้นแล้วค่ะ
ลองดู
พอแล้วทางนู้น น้ำมันจะกระเด็นข้ามบ้านไปหาบ้านลุง จะได้เรื่องไหมคะ จะได้เรื่องหรือมีเรื่อง จะได้เรื่องหรือมีเรื่อง เด็กน้อยเอ้ย ดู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 อ่ะสายสายสายตูดสายตูดสายตูด จะเสร็จไหมเนาะ
ฉีดมะละกอ
ไม่ต้องเลยทำล้างพรมแม่ให้มันเสร็จ มีแต่ฝุ่น
ถูด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ล้างฝุ่นออกก็พอลูก เพราะว่าคุณแม่ล้างไปหลายรอบแล้ว น้องณิชาก็ล้างฝุ่นออกก็พอค่ะ โอ้ดู ยายคิมกับน้องโปรดจะไปไหนกัน โอเคค่ะ เสร็จยังคะ ณิชาล้างเสร็จยังคะ
ยังอยู่ยัง
ยังเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยหอยทาก
ไหนคะ นี่จริงด้วย อย่าเอาน้ำไปฉีดเขา นะคุณแม่ทำให้
ไม่เอา โดยฉีดจนแบบไหวเลยสวยมาก
โอเค ค่ะล้างให้สะอาด
วันนี้
โอเคค่ะ หันมาปิดคลิปให้คุณแม่หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะทุกคน ฝากติดตามน้องณิชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ